ปล่อยดากไปนะมึง
เขาบอกว่า กาแฟที่ดี บ่เกี่ยวกับการคั่ว กาแฟที่แซ่บอ่ะ มันขึ้นอยู่กับหม่องที่เฮากินนำ อีหยังก็สร้างถ้าถืออยู่ถึกหม่องนี่ อีหยังก็สร้าง ถ้าอยู่ถึกหม่องนี่มันสิมีราคา อันนี้กาแฟ บ้านๆบ่เกี่ยวกับยี่ห้อนะครับถ้าเฮากินถึกหม่อง คุณค่ามันจะอยู่หม่องนั้น บ่เชื่อไปลองเบิ่ง อันนี้ระดับน้ำทะเล เท่าใดบ่ฮู้จำบ่ได้นะครับแต่ว่า ทุกอย่างเขาต้องพร้อม ฮ้อนลงไป เบิ่งเอาครับบรรยากาศสิให้ราคาเท่าใดก็ตีกันมา
ร้านนี้สวยกว่าร้านโน้น
ต้องเอาเข้มๆอีกแน่กว่านี้
กว้างกว่า แล้วอย่างเดียวแล้วไม่มีผ้าที่ขึ้นตรงนี้
อยากรู้ว่าหม่องใด กดไลค์กดแชร์หลายๆผมสิบอกว่าอยู่หม่องใด ถ้าเบิ่งซื่อๆบ่กดไลค์กดแชร์นี่ สิบ่บอกว่าอยู่หม่องใด หม่องนี้นี่คนบ่รู้จักดอก
ต้องนั่ง เอาใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่
โอเคนะครับเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวติดตาม ผาต่อไปสิกินนี่ยังผาเบิ้งนะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน
นั่งข้างหน้ากับลูกเหรอ นี่ จัดไป
มองมาด้านนี้เอียงมาข้างอย่างนั้น
โอ้ยอย่าไปอย่าไปโมแมนที่นั่งตรงนี้นี่ไงเอาเด็กน้อย
ไอ้แม่ก็บอกไปโลดไปโลด
ไม่ใช่ได้ปะไม่เอมี่เนี่ยชอบบังแล้วเอมี่ก็ไม่เห็น
กูมีนั่งลงเอออย่างนั้นก็
หันอย่าบังกัน
บอกเมียบอกเมีย
<laughs>